สวัสดีค่ะ เราก็จะใช้ GSP นะคะในการประกอบการอธิบายเรื่องกำหนดการเชิงเส้นต่อนะคะ วันนี้นะคะก็จะพูดถึงโจทย์ข้อที่สองนะคะของกำหนดการเชิงเส้น ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะจะอยู่ในเว็บไซต์ของ med solution dot org นะคะ ผู้อ่านที่มีความสนใจสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารได้นะคะ ข้อที่สองกำหนดสมการจุดประสงค์คือ p เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ บวกด้วย ห้า วาย และอสมการข้อจำกัดก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ อสมการข้อจำกัดที่สองก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ อสมการที่สามก็คือ x มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ และอสมการข้อจำกัดอันที่สี่ก็คือ y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ นะคะ ถ้าคู่ลำดับ เอ บี เป็นจุดมุมที่ได้จากอสมการข้อจำกัดและให้ค่า p น้อยที่สุดแล้ว a บวก b จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งตีความหมายของโจทย์นะคะ ไม่ต้องไปสมมุติค่าของ x y เราก็สามารถที่จะพิจารณาอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ เพื่อที่จะเขียนบริเวณนะคะที่สอดคล้องเขียนกราฟของบริเวณที่สอดคล้องกับอสมการนี้ เริ่มต้นนะคะเราก็ต้องเปลี่ยน สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ ซึ่งเป็นอสมการให้เป็นสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สี่สิบ ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็หาจุดตัดแกน y ด้วยการกำหนดให้ x เป็น ศูนย์ เมื่อ x เป็น ศูนย์ สมการ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สี่สิบ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สี่สิบ นั่นก็หมายความว่าจุดตัดแกน y ก็คือจุด ศูนย์ สี่สิบ ต่อไปเราหาจุดตัดแกน x นะคะ ด้วยการให้ y เป็น ศูนย์ เมื่อ y เป็น ศูนย์ สมการก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเป็น ยี่สิบ นะคะ เมื่อ x มีค่าเป็น ยี่สิบ จุดตัดแกน x ก็คือจุด ยี่สิบ ศูนย์ เมื่อเราได้จุดตัดแกน x แล้วก็จุดตัดแกน y มาแล้ว เราก็ลงจุดนะคะ เราก็ลงจุดไป สอง จุดนะคะ เราลงจุดไปเสร็จแล้วเราก็ลากเส้นตรงผ่านจุดทั้งสองนี้ ซึ่งในที่นี้ก็คือเส้นตรงสีน้ำเงินเส้นนี้นะคะ เส้นตรงสีน้ำเงินเส้นนี้ก็จะแทนสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สี่สิบ เราก็จะเลือกบริเวณนะคะว่าคำตอบจะอยู่ในบริเวณไหน ก็คือจะอยู่ในบริเวณสีเขียวนะคะ หรือสีน้ำตาลอ่อนอันนี้ วิธีการที่เราจะหาบริเวณว่าบริเวณไหนที่สอดคล้องกับสมการตัวนี้ก็คือ ให้เราแทนจุดศูนย์ศูนย์ลงไปนะคะ เราแทนจุดศูนย์ศูนย์ลงไปในสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ ซึ่งเราก็จะได้เป็น ศูนย์บวกศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ นั่นก็คือ ศูนย์ มากกว่า สี่สิบ ซึ่งไม่จริงนะคะ ก็แปลว่าจุดศูนย์ศูนย์ก็จะไม่ใช่จุดที่อยู่ในบริเวณคำตอบของอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ เราจึงเลือก บริเวณที่ไม่มีจุดศูนย์ศูนย์นะคะ ก็คือเลือกบริเวณที่เป็นสีเขียว นะคะ เมื่อเราเลือกบริเวณที่เป็นสีเขียว เราก็จะได้ อาณาบริเวณคำตอบของเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะคะ ของสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ ต่อมาเรามาพิจารณาอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ โดยวิธีการเดียวกันนะคะ ก็คือเราเปลี่ยนจากอสมการให้มาเป็นสมการนะคะ แล้วก็หาจุดตัดแกน y ด้วยการให้ x เป็นศูนย์ เมื่อ x เป็นศูนย์ก็จะได้ สาม วาย เท่ากับ หกสิบ y ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ และจุดตัดแกน y ก็คือจุดศูนย์ ยี่สิบ นะคะ ต่อมาเราหาจุดตัดแกน x ด้วยการให้ y เป็นศูนย์ สมการก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หกสิบ x ก็จะมีค่า สามสิบ นะคะ ดังนั้นจุดตัดแกน x ก็คือจุด สามสิบ ศูนย์ เราก็ลงจุดนะคะที่ได้ ก็คือจุด สามสิบ ศูนย์ กับจุดศูนย์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงผ่านจุดทั้งสองนี้ เราจะได้เส้นสีส้มเส้นนี้นะคะ เส้นสีส้มเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่แทนสมการ สอง เอ็กซ์ บวกด้วย สาม วาย เท่ากับ หกสิบ ต่อไปเราก็หาบริเวณนะคะ ที่สอดคล้องกับสมการนี้ บริเวณที่สอดคล้องกับสมการนี้ ก็จะมีสองสี นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะซ่อนบริเวณนี้ก่อน นะคะ เพื่อที่จะมองได้เห็นได้ง่ายขึ้น ก็จะมีสองสีคือสีฟ้านะคะ กับสีเทา เราจะเลือกบริเวณไหน นะคะ ก็ให้เราแทนจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะคะ ลงไป ในอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ เราก็จะได้เป็น ศูนย์ นะคะ สองคูณศูนย์ก็คือ ศูนย์ บวกได้ สามคูณศูนย์ก็เป็น ศูนย์ นะคะ ก็เป็น ศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ซึ่งก็เป็นจริงนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเลือกบริเวณที่มีจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นสีเทา นะคะเราก็ไปดูบริเวณเดิมของเรานะคะตอนแรกสุดก็คือบริเวณสีเขียว ทีนี้ ก็ยังมีอสมการข้อจำกัดอันที่สามนะคะก็คือ x มีค่าตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงยี่สิบสี่ สำหรับ x เท่ากับศูนย์ก็คือเส้นตรง เส้นนี้นะคะคือเส้น y x เท่ากับศูนย์อีกเส้นหนึ่งเราก็ต้องสร้างขึ้นมานะคะก็คือเส้น ของ x เท่ากับยี่สิบสี่นะคะเราสร้างเส้นตรง x เท่ากับยี่สิบสี่ ก็คือเส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นนี้ x เท่ากับยี่สิบสี่ เอ่อเส้นตรง x เท่ากับยี่สิบสี่ จะเป็นเส้นตรงที่ ตัดแกน x ที่จุดยี่สิบสี่ ศูนย์นะคะก็คือจุดนี้ ตัดแกน x ที่จุดยี่สิบสี่ ศูนย์ นะคะแล้วก็ขนาน เส้นตรง y นะคะขนานแกน y ตัวนี้ ดังนั้น ตอนนี้นะคะเราก็หาบริเวณที่มีค่าระหว่างศูนย์แล้วก็ยี่สิบสี่ เราก็จะได้บริเวณนี้ออกมานะคะ ตอนนี้บริเวณที่ สอดคล้องกับอสมการทั้งสามสมการ นะคะ ก็คือบริเวณ ที่มีการซ้อนกันของสีเทาสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะคะซึ่งก็ควรจะเป็นบริเวณ รูปนี้นะคะแต่เนื่องจากโจทย์มีการกำหนดอสมการอีกตัวหนึ่งมาให้ก็คือ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราก็จะ ตัดเพียงแค่ช่วงนี้ นะคะ ตัดเพียงแค่ช่วงนี้ก็คือเราจะได้บริเวณที่มีคำตอบเป็นบริเวณที่เป็นเส้น เป็นรูปสีเขียวรูปนี้ค่ะก็คือมีจุด A จุด B จุด C แล้วก็จุด D นะคะเป็นจุดที่ล้อมรอบอาณาบริเวณที่มีคำตอบ อืม เรามองดูจุดอันนี้นะคะจุด A เนี่ยเป็นสิบห้า สิบได้อย่างไรจุด A เป็นจุดที่เกิดจากสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับหกสิบ ตัดกับสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสี่สิบนะคะถ้าเราเอาสองสมการนี้มาลบกันนะคะนั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ ก็จะลบกับ สอง เอ็กซ์ ก็จะหมดไป เอา สาม วาย ไปลบกับ y ก็จะได้เป็น สอง วาย นะคะ สอง วาย ก็จะเท่ากับ เอ่อ สอง วาย ก็จะเท่ากับยี่สิบดังนั้น y ก็เลยมีค่าเป็นสิบ เมื่อ y มีค่าเป็นสิบ เราแทน y เท่ากับสิบลงไปในนี้นะคะก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วยสิบเท่ากับสี่สิบ นั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับสามสิบ x ก็จะมีค่าเป็นสิบห้า ดังนั้นจุด A นะคะก็จะเป็นจุดที่มีคู่ลำดับเป็นสิบห้า สิบ นะคะ ต่อไปจุด B นะคะจุด B เป็นจุดที่เกิดจากการตัดของเส้นตรง x เท่ากับยี่สิบสี่กับเส้นตรง สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับ หกสิบ นะคะ เราก็แทน x เท่ากับ ยี่สิบสี่ ลงไปในสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับ หกสิบ สอง คูณด้วย ยี่สิบสี่ ก็เป็น สี่สิบแปด ดังนั้นสมการก็จะได้เป็น สาม วาย เท่ากับ หกสิบ ลบ สี่สิบแปด สาม วาย ก็จะเท่ากับ สิบสอง นะคะ y ก็จะมีค่าเป็น สี่ ดังนั้นจุด B นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ x มีค่าเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ y มีค่าเป็น สี่ ต่อไปนะคะ เรามามองดูจุด C จุด C ก็คือจุดที่ x เป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็เห็นชัดเลยนะคะว่า y เนี่ยมีค่าเป็น ศูนย์ นะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่อยู่บนแกน x นะคะ ต่อไปจุด D ค่ะ จุด D ก็เป็นจุดที่เราหามาแล้วนะคะ ก็คือจุดที่ x เป็น ยี่สิบ แล้วก็ y เป็น ศูนย์ เมื่อเราดูจุดที่ล้อมรอบอาณาบริเวณที่มีคำตอบทั้ง สี่ จุดนี้ เราก็เอาจุดพวกนี้ค่ะ ไปแทนเพื่อที่จะหาค่าของตัว p นะคะ เราแทนลงไปเพื่อหาค่าของ p เราแทน x เป็น สิบห้า แล้วก็ y เป็น สิบ นะคะ จากจุด A ลงไปในสมการจุดประสงค์ ก็คือลงไปใน p เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ บวกด้วย ห้า วาย เราจะได้มาว่า สิบห้า คูณด้วย เจ็ด แล้วก็บวกด้วย ห้า คูณ สิบ นะคะ ค่าของ p ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต่อไปเราแทนจุด B นะคะ แทน x ไปเป็น ยี่สิบสี่ และแทน y เป็น สี่ เราก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ คูณ เจ็ด นะคะ บวกด้วย ห้า คูณ สี่ ได้ p เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ต่อไปเราแทนจุด C ค่ะ จุด C เราแทน x ด้วย ยี่สิบสี่ และแทน y ด้วย ศูนย์ นะคะ เราก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ คูณ เจ็ด แล้วก็บวกด้วย ศูนย์ คูณ ห้า เราจะได้ค่าของ p เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ต่อไปนะคะ จุดสุดท้ายก็คือจุด D เราแทน x เป็น ยี่สิบ นะคะ แล้วก็แทน y เป็น ศูนย์ ลงไปในสมการจุดประสงค์ p เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ บวกด้วย ห้า วาย เราก็จะได้ค่า p เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อเราพิจารณาค่าของ p แล้วนะคะ ค่าของ p ที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อ p น้อยที่สุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดที่เป็นจุดมุมก็คือจุด ยี่สิบ ศูนย์ นะคะ นั่นก็คือ a เล็กก็จะมีค่าเป็น ยี่สิบ แล้วก็ b เล็กก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ ค่าของ a บวก b ก็คือ ยี่สิบ บวก ศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ